อุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ มีกล้อง iPhone ตัวหนึ่งแล้วก็ด้ามจับธรรมดาครับ อันนี้ซื้อที่ไหนก็ได้ Lazada แล้วก็สาย ถ้าเป็น iPhone มันต้องมีตัวแปลงนะ แล้วก็สายครับ สายของนี่ ตัวไมค์ไมค์ wireless ครับ wireless เสียบเข้านี่ปุ๊บแล้วก็มีตัวสัญญาณตัวนี้ ตัวนี้ อ่า โอเค นี่ เดี๋ยวเราไปทำคลิปกันได้ละ แค่นี้ทำคลิปได้ละเปิดกล้องนะครับ อ่า เป็นโหมดวิดีโอ ไป นี่ ไป นี่ครับ แบรนด์นี้ที่เราจะมาดูครับ Neta Neta Pro Neta Pro เป็นรถไฟฟ้าครับ นี่ ดูเลย อันนี้ถ้าแบบเปิดมาแล้วไฟมันแบบอย่างนี้เลยนะ นี่ สวยมาก ๆ ครับ ลองดูรอบ ๆ กัน ป้ายยาหน่อยพี่ อ๋อ เหมือนคุ้ม
คือไอ้พวก Adaptive Cruise Control ไอ้ Lane Keeper อะไรพวกนี้เรามีหมดอยู่แล้ว
อ๋อ
มีถอยจอด มีแม่ย่านาง
<laughs> แถมมา
แถมมาให้หนึ่งตัว
ชอบตัวตัวเนี้ย
อันนี้ต้นปี
อ๋อ ต้นปี ต้นปี แล้วเวลาแบบศูนย์เราเข้าของปตทใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าของปตทด้วย ไม่คนมาดูเยอะเหมือนกันแหละ
ใช่
อืม อ๋อ อันนี้คือไฟบอกแบตเตอรี่ เออ
ใช่
เออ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 
แต่เวลาวิ่งไม่โชว์นะ
อ๋อ ไม่โชว์
ใช่ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพี่ไม่ชาร์จแบต
เออ เออ ใช่ใช่ใช่เขาจะรู้ใช่ไหมครับ
เราก็ไม่โชว์ให้
อ๋อ ขออนุญาตนะพี่ พี่อาจจะติดกล้องผมนิดนึงนะพี่นะโอเคนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขออนุญาตนะครับ โอ้ย มันขยับเลยด้วย
ใช
อ๋อ
่
เหมือนเอาไว้คุยกับเรา
ถูก เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้
อ๋อ
เช่น เปิดกระจก
อ่า
ปิดแอร์ เปิดแอร์เหมือน เอ็ม จี อ่ะ
อ๋อ
คล้ายๆกัน
โห แล้วแบบจอแบบเยอะมาก
ใช่ เปลี่ยนธีมได้ด้วย
เปลี่ยนได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
คือคันนี้นอกจากจะเสียตังค์ซื้อรถแล้วจะต้องเสียตังค์ซื้อธีม
ซื้อตีมด้วย อ๋อ มันอารมณ์มือถือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เหมือนมือถือแล้วก็ต้องมีพวกแบบ
อ๋อ
cloud system เอาไว้เก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นอีก
อ๋อ ว่าชื่อชื่อเขามีชื่อไหมพี่
ใช่ เสี่ยวหยู
เซียวหยูเซียวหยูน้องเซียวหยู
ใช่
อ๋ออันนั้นเป็นเกียร์เกียร์แบบแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อ เกียร์ก็จะหมุนแบบนี้นะครับ
ฮัลโหล
แล้วจอนี่มีหนึ่งสองสามมีเสี่ยวหยูอีก
เหรออ๋อเหรอ
สี่จอโอ้โห
โอเคโอเคโอเค
สุดยอดเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ข้างใน ข้างในใหญ่มากข้างในใหญ่มาก มีซันรูฟ
มี
ซันรูฟก็มีครับไม่มีไม่ได้ซันรูฟมีนะครับ โหแล้ว โอ้แผงแบบ สวยอยู่นะสวยอยู่นะ แล้วชาร์จถ้าหกร้อยอ่ะมันถ้ามันหกร้อยต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนี่คือ น่าสนครับน่าสน
สวย
สวยเลย
สวยเลย
ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวมาดูอีกทีปีหน้า
หมายถึงว่าแบบตัวอันเนี้ยก็คือใช้หนัง
ใช่ใช่ใช่เป็นหนัง
เขาเรียกหนังอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้แหละ
อ่าอ่า
เออแต่ว่ามันเป็นหนังดูดูแบบ ดูดีเลยแหละ
อ๋อชั้นนะครับ เราสามารถคุยกับน้องเซียวอยู่ได้ตลอดเวลา เราถ้าว่าขับคนเดียวก็ไม่เหงาไง อ๋อ มีสลูปเดี๋ยวผมลองนั่งข้างหลัง
อันนี้อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็น
เดี๋ยวผมลองนั่งข้างหลัง ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตแบบ
เชิญเลย กดสแกนเป็น Official ไลน์ติดตามเข้าข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย
อ๋อสแกนได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมหมายความว่าอัปเดตจาก Official นะคะ ไม่ใช่ข้อมูลคันนี้
ครับ อ๋อ
มันยังไม่มีข้อมูลเลยค่ะ
เหรอครับเหรอครับอู้ข้างหลังกว้างครับตัวนี้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ใช่ ยังเลยค่ะ
ยังเลยใช่ไหมครับ
จะสบายไหม
อ๋อสบายโอ้โหกว้างมากแล้วเราขาสั้นด้วยเหรอดูไม่ติดอ่ะ ไม่ติดเท่าไหร่ครับ
ไม่ติดเธอไม่ติดเดี๋ยวเราขายาวเดี๋ยวเราเดินไป
อ๋อ อ่าเดี๋ยวดูให้ดูเดินมานะครับตัวนี้ประมาณปีหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณต้นปีหน้า
อ๋อ สวยมากเลยอ่ะสวยมากเลย นี่อ่ะลองคนขายาวๆมา
โอ้ยสบาย
ขายาวแบบเหลือเยอะๆเลยฮะแล้วข้างบนก็ ก็ก็เหลืออีกหลายหลายเซนเนี่ย ข้างบนน่ะ
สบายเลยอ่ะ
เออลองดึงที่พับแขนดิ ที่พักแขนดิที่พักแขนเหมือนเอออันนี้ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
อันนี้ไม่ขี้เหร่อันนี้ไม่ขี้เหร่อันนี้โอเคมีสองแก้ว
อ๋อ เฮ้ยชอบชอบชอบ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวใส่ทิชชู่ได้เหรอว่าไง
ได้ไหม
มันมีรูๆอ่ะ ไม่รู้ว่ามันมันยกมันยกออกได้หรือเปล่านะแต่มันมีรูเหมือนแบบให้ใส่ทิชชู่ได้
ไม่รู้รูอะไร อ๋อ ดูมุมมองจากข้างหลังแล้วกัน มุมมองจากข้างหลังก็แบบนี้แล้วก็มีแอร์ตรงนี้ด้วย
เออคิดว่าถ้าตัวนี้เข้ามาน่าจะขายดีอีกตัวหนึ่งเลยอะที่เป็นรถไฟฟ้า
ใช่ใช่คือถ้าเจ็ดแปดแสนเนี่ยโดนแน่ แข่งกับ เอ็ม จี ครับในแผงข้างหน้าแต่นี่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวจะเข้ามาจะเป็นพวงมาลัยขวา
ตอนนี้ยังเป็นตัวโชว์อยู่เนาะ
ตัวโชว์ตัวโชว์
ยังไม่ได้แบบ ปรับให้เหมาะกับ
อ่า
การขับขี่ในเมืองไทย
ใช่ใช่ไฟ
ไฟตรงนี้เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เราไปดู เอ็ม จี อยู่รุ่นหนึ่งเนาะที่พี่เขาบอกมันจะปรับเปลี่ยนไฟ
เออ
แต่เนี้ยเราเรายังไม่เห็นว่ามันมันเขาเรียกอะไรอ่ะไอตัว
บางแดดอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
ที่ปิด เอิมอาจจะต้องเป็นเป็นเป็นสั่งไฟฟ้าแหละ
อ๋อ เอาโอเคเขารอดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ขายแล้วกันตัวนี้ขายแล้วตัว
ไป
V นี่ให้จองแล้วจองแล้วแล้วนะครับ
คนดูเยอะ
คือมันเป็นแบรนด์ปตทครับอรุณพัฒน์เขาเป็นเครือปตทครับ ปีหน้าก็คงจะทำการตลาดพอสมควรครับแล้วก็แต่ว่าอันนี้อาจจะวิ่งได้ประมาณสามร้อย ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งประมาณสามร้อยกว่าๆครับเหมือนวิ่งในเมือง
เดานะเดานะ
จากข้อมูลที่ฟังคนอื่นมานะเนี่ยน่าจะประมาณสามร้อยกว่าๆลากันเท่านี้แล้วกันไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย